ความคิดเห็นนะฮะเราเราจะไปไหนฮะวันนี้
อะไรนะ ทำไมทำไม
เราจะไปไหนครับ
ไปไหนคืออะไร
ปิ๊ล๊อกไง
อ่ะน้องไม้ ทริปแรกของน้องไม้ปะ
ไม่ค่ะ
โอเคจบ ฐาน อิ๋วเหรอครับ
แฮงแฮงแฮง
โอเคแฮงอ่ะคุณแจ็ค
อะไรอะไรตวน
นะอ่ะคุณต๊อกแบนพงอ่ะคุณเจน
สวัสดีครับ
ยังไงฮะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เวียดนามอ่ะคุณไก่ครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
อ่ะคุณแฟดอ่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนผมนะณัฐพงษ์ตันสิริหรือว่าต่วน
บรรยากาศที่ปิ๊ล๊อกนะฮะแก๊กเป็นไงบ้างครับ
อ๋อสนุกดีครับ
มามามาเฮ้ยรอดิรอดิ
มาเริ่มกลุ่ม
นี่นะฮะนี่คือการถ่ายรูปกันนะฮะ เขาถ่ายรูปกันนะครับโอเคเดี๋ยวป๋าถ่ายนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายด้วยครับ
เยอะมามา
คู่รัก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 
อายครบแล้วอันหนึ่งสองสาม
เอาไปถ่ายพ่อมากเลย
เอากดไลค์กดไลค์กดไลค์
กดไลค์กดไลค์ฮัลโหล
ไอ้ตู่ไป
กด love กด love กด love
ขอถาม
โอ้โหมันมากครับยี่สิบกว่าโล
หัวหน้าแก๊งมาแล้วแก๊งหัวหน้าแก๊งเสื้อเอี่ยมมานะ
คุ้มค่า
ไม่มาไม่รู้
อ่า
ตู่
แล้วคุณล่ะครับ
ครับผม
คุณล่ะครับ
เฮ้ย กด love กด love
เขาเรียกไงว่า love
ตะคริวกินมือ ตะคริวกินมือ
กูไม่เอาละ
เนี่ยเขาบอกลงไปซ้ายมือ
ป่าเปล่า
ป้อมหลวดอ่ะ
โอ้พี่เก่งไม่มาฮะทริปนี้เย้ ทีเดียว
เบี้ยวเบี้ยว
เรียกพี่ผม
เดียวครับ เอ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 ทางโหดไหมฮะ
ครับ
ทางโหดไหมครับ
สุดตีนครับผม
ฮะแล้วคุณแฟนล่ะครับ
ตีนสุดๆครับ
ดูด้วย
แล้วคุณนะครับ
ตีนตีนสุดๆครับ
โหที่เฮียครับ
ครับ
อ่า
ยอดครับ
ไฮไลท์อยู่นี่ฮะ
ถ่ายรูปเหรอ
เออถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
สวยไหมฮะคุณเนย
สวยมากไฮไลท์เลยผมบอกแล้วว่าคุณไม่ได้มาจ๊อกกระดิ่งนะคุณมามา
คุณมาจิ่งกระดอก
พี่เก่งค่ะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยสวยอ่ะดูดูดูฮะน้ำตกจิ่งกระดอก
ถ่ายครับถ่ายครับถ่ายครับ
ถ่ายเรียงตัวครับถ่ายเรียงตัว
ครับ
ผมถ่ายวิดีโออยู่
หมูเลยหมูเลย
สวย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  สวยมากครับ
กล้องมีสองตัว
ท่านผู้ชมฮะ
ก็มีไอแพดโชว์
ท่านผู้ชมที่ ที่กำลังพลาดในทริปนี้นะฮะ โดยเช่น คุณพี่เก่ง กับคุณพี่คุณพี่ตี คุณพี่ตีไม่มา เจ๊ด้วยฮะ ไม่ไหวอะค่ะ ดูน้ำฮะ ดูน้ำ สวยมาก
ไว้ไปดูของร้านบ้านเราดีกว่า
โอ้ย
ของร้าน
สวยไหมครับ ไม่ไม่มีลื่นไม่มีลื่น โอ้ยลื่นลื่นลื่นนะลื่นนะ โอ้โห แม่งสวยมาก โอ้ยโอ้ยเจนดิดเต็มเลยว่ะ ขอเฮหน่อยครับ ตอนนี้นะฮะเรามาถึงปิ๊ล๊อกแล้วนะครับ สดสด สดสดสด บอกได้เลยว่าสด